สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว figure Dabi กันนะครับ โดยนี่จะเป็นลายของตัวร้ายนะครับ หมายเลขสามแล้ว โดยหมายเลขสองจะเป็นตัวของโทมุระนะครับ และหมายเลขหนึ่งจะเป็นตัวของโทกะครับ และนี่จะเป็นหน้ากล่องนะครับ เป็นดาบิถ้ากำลังปล่อยไฟนะครับ โดยในการ์ตูนเนี่ยจะเป็นตอนที่สู้กับมนุษย์น้ำแข็งนะฮะ ซีซั่นที่ห้าครับ นี่หน้ากล่องจะเป็นท่าหน้าตรงนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟด้านหลังนะฮะ สีฟ้า ด้านข้างจะเป็นตัว close up ซูมไปที่หน้านะครับ หน้ายิ้มครับ ด้านหลังครับ โดยของ volume สามนี้ Dabi จะเป็นหมายเลข A นะฮะ และโทกะจะเป็นตัว B ครับ โดยตัวโทกะนั้นจะเหมือนกับของ volume หนึ่งเลยครับ แต่แค่จะเปลี่ยนหน้านะครับ ตามันจะหยีกว่าเดิมหน่อยนึง ก็ดูโรคจิตไปอีกแบบดีนะฮะ อีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็น Dabi แบบ close up จากมุมล่างนะครับ จะเห็นความสวยของเปลวไฟนะครับ ด้านบนกล่องครับ เป็นการเขียนชื่อลายนะครับ The Evil Villain Volume สาม นะครับ ลิขสิทธิ์ถูกต้องครับ กล่อง A ส่วนด้านล่างครับ จะเป็นรายละเอียดสินค้านะครับ วันที่ผลิตแล้วก็คำเตือนต่างๆครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูข้างในกันนะครับ อันนี้คือภายในกล่องนะครับ จะมีช่องทางการติดต่อของบริษัท Banpresto นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย เป็น ไอ จี WeChat Facebook นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ครับ โดยข้างในกล่องเนี่ย ก็จะเป็นกระดาษนะฮะ ยัดไว้แน่นเลย เดี๋ยวลองดึงมาดูกันฮะจะออกมาในรูปทรงประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้เป็นสองช่องนะครับ ช่องหนึ่งใส่ฐาน ช่องหนึ่งใส่ตัวครับ โอ้ แน่นเลยครับ ค่อยๆดึงนะครับ ไม่งั้นมันจะหัก โดยในถุงนะครับ จะแบ่งเป็นสี่ช่องนะครับ เพื่อไม่ให้พลาสติกเสียดสีกันจนถลอกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวฐานใสนะครับ อันนี้จะเป็นครึ่งบน อันนี้ครึ่งล่าง และก็เอฟเฟกต์ไฟที่มือนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูเป็นถุงกันนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของฐานนะครับ เป็นพลาสติกแข็งครับ ข้างล่าง มีโลโก้บันไดนะครับ Made in เวียดนามครับ มีรูเสียบสามรูนะครับ เป็นเสียบที่ขาครับ เป็นพลาสติกแข็งแบบเดียวกับของออไม้เลยนะครับ แต่ฐานจะเล็กกว่าครับ ต่อไปเป็นตัวครึ่งบนนะครับ ก็ มาดูทีละส่วนก่อนแล้วนะครับ ส่วนเสื้อเนี่ยมันเป็นเสื้อแบบ ขาดเย็บของดาบินะฮะ ไม่มีรอย คมนะครับ เก็บมุมมาดีครับ เก็บรายละเอียดโอเคเลยครับเสื้อ พลาสติกไม่คมครับ ตรงสีเงินนะครับ มีตรงรอยยับของเสื้อ ไม่เลอะเลยครับ ด้านหน้าก็ โอเคเลยครับ ไม่ไม่มีการลงสีเลอะออกมานะครับ ตรง เหล็กด้านข้างก็ ไม่เลอะเหมือนกันครับ ทำได้โอเค ที่มือก็ ทำเป็นมือลอยไหม มีขีดขีดดีเทลโอเคครับ ตรงนี้มีสีม่วงเลอะออกมาเล็กน้อย นิดเดียวครับไม่เห็น ตรงเหล็กข้อต่อเชื่อมมือก็ ลงสีเนียนครับ เสื้อ มีไฮไลท์เล็กน้อยนะครับ สีเทา เป็นเงาครับ ส่วนมือด้านนี้ มีเป็น จอย ไว้ต่อกับไฟนะครับ ส่วนตรงหน้า คมมากครับ ทำได้โอเคเลย ตรง เหล็กที่เชื่อมกับตานะครับ ก็ ลงสีได้เนียนกริบเลยครับ หัวแหลม ถ้าให้ต่อหัวเองก็ เจ็บมือเหมือนกันนะครับ โอเคครับ มาดูส่วนล่างกันครับ นี่คือส่วนขานะครับ เป็นกางเกง กางเกงยีน รองเท้าบูท เข็มขัด แล้วก็กระเป๋านะครับ ดูในเรื่องจะไม่ค่อยเห็นกระเป๋าหรอกครับ ก็ส่วนกระเป๋านะครับ เป็นสีน้ำตาลล้วน ไม่ ไม่ได้มีสีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ดูดีเทลข้างหลังนี้ครับ ถือว่าทำได้โอเคมากครับ นี่เป็นส่วนนูนของหลังนะครับ เข็มขัด สีเทาๆ มีสีเงินตรงหัวเข็มขัดครับ กางเกงไม่ได้ไล่สีนะครับ รอยต่อจะอยู่ตรงตรงนี้เลย ก็ตรงนี้รอยต่อจะห่างนิดนึง แต่ไม่มีปัญหานะครับ มันเป็นช่องกางเกงนะครับ มองไม่เห็น ตรงนี้ก็รอยต่อเล็กน้อยครับ รองเท้ารองเท้าบูท รอยยับของรองเท้าสวยมากครับ ข้างล่างเป็นจุดเสียบฐานนะครับ โอเคครับ ตั้งไม่ได้ ต่อไปเป็นเอฟเฟกต์ไฟนะครับ นี่ สีสวยมากเลยครับ สีน้ำเงิน เป็นสีเขาไล่สีมาด้วยนะครับ เป็น ถ้าดูดีๆมันจะเป็นสีน้ำเงินฟ้า ความเข้มของสีพลาสติกมันจะต่างกันนะครับ อันนี้จะเป็นจุดประกบนะครับ เปลวไฟทำได้สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันแล้วก็เสียบฐานกันเลยนะครับ ไฟติดที่มือครับ มันจะอยู่ระหว่างร่องนิ้วนะครับ กดเข้าไป โอเค เสร็จแล้วก็ตรงนี้กับตรงนี้ เสียบกัน โอเค โอเค แล้วก็ใส่ฐาน ต้องกดนิดนึงนะครับ ว่ามัน มันไม่ลงล็อกทันที แน่นมาก มันก็จะอยู่ตรงนี้ โอเค โอเคครับ นี่คือ Dabi แบบเต็มตัวนะครับ เป็นท่าพุ่งไปต่อยไฟพุ่งไปปล่อยไฟนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ฟิลตัวฟิกจะไม่สูงมากนะครับ เพราะว่ามันย่ออยู่ อันนี้ด้านข้างนะครับ เป็นท่าที่เหมือนเอื้อมไป เอื้อมไปหาเลยครับ ด้านหลังครับ รอยยับเสื้อถือว่าสวยมากครับ ถือว่า ทำได้ดีเลยครับ มองจากมุมไหนนะครับ ตรงไฟมันจะ แยกสีมาเลยนะครับ สวยดีครับ ด้านข้าง อะไรก็ด้านหน้าครับ ความสูงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนนะครับ ถึงปลายไฟนะครับ โอเคนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับฟิกเกอร์ Dabi ของเราในวันนี้นะครับ สามารถติดตามผมได้ที่เพจ Aroi Toys ใน Instagram นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โดยต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ ฝากติดตามต่อไปนะครับ สวัสดีครับ